เจน พัง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากลับมาแล้ว เย้ คือพัสดุเนี้ยพัสดุเราเนี้ยนะคะ ดองไว้นานมาก นานแบบนานจริงๆ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็แน่นอนว่าไม่ว่างนะคะ ก็เลยไม่สามารถ ปลีกตัวออกมา ทำคลิปได้ <laughs> อีกทั้ง สิ่งของเหล่านี้ก็เป็นของที่ดองไว้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ด้วยซ้ำเราขอโทษนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะจากชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นนี้ เป็นการ์ด แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น โอ้แน่ใจว่าเป็นการ์ดของ ใคร จันจันโอ้โอ โชคดีมากที่เราได้ใบนี้มาในราคา แค่120 บาททุกคน แบบ รู้สึกโชคดีมาก ช่วงนี้มันราคาการ์ดมันลงใช่ไหมคะ พอราคาการ์ดมันลงอ่ะ การช็อปการ์ดในตลาดของเรา มันก็เริ่มกลับมาเพลินอีกแล้ว หลังจากที่เรางด F การ์ดไปประมาณ เกือบ3 เดือนเลยนะ เพราะว่า ช่วงเทอมหนึ่งของเราที่ผ่านมา เราไม่เข้าแท็กตลาดเลย เหตุผลเพราะการ์ดมันแพง นี่นะคะ เป็น เจโน่ Departure ใบนี้อยากได้มานานมาก แล้วก็อยากได้ ส่วนหนึ่งที่อยากได้ก็เพราะว่า แน่นอนค่ะ การ์ดคู่ เราจะไปมีการ์ดเดินจุนใบเดียวได้ยังไง ไหนนะ น้องอยู่ไหนนะ วงการการ์ดคู่มันเข้าแล้วออกยากนะคะทุกคน ระวังให้ดี แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต ใส่แป๊บ มันใส่ยากอะทำไงดี นี่ วงการการ์ดคู่มันเข้าแล้วออกได้ที่ไหนล่ะ สรุปคือ Departure อะ มีครบแล้วจ้า มียัน แคชบี ต่อมาค่ะ เป็นพัสดุชิ้นที่2นะคะ ชิ้นนี้น่าจะเป็นการ์ดอินจุนนะ โอ้ น่ารักมาก ดีนะเขาใส่ลูกอมไว้ ถ้าเป็นขนมนี่ละลายไปหมดละ เพราะเราดองพัสดุไว้นานเกิน น่ารักอะ เอ๊ะ แต่เราซื้อการ์ดอินจุนไม่ใช่เหรอ อ๋อ อินจุนอยู่ด้านใน น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักสุดๆ ใบนี้ก็เผอิญไถตลาดแล้วเจอในราคา 60 บาทค่ะทุกคน ดีใจมาก คือใบนี้เป็นใบที่เราตามหาตั้งแต่เราอะ แกะได้พี่มาร์คแล้วเราจะเอาไปแลกเลย แต่ว่าไม่มีใครมาแลกกับเรา เราก็เลยแบบเก็บพี่มาร์คไว้ก่อน รอหาคนแลก แต่ก็ยังไม่มีใครมาแลกจนสุดท้ายก็แบบตัดใจแล้วว่า ถ้าไม่ได้ใบนี้ก็จะไม่เอา แต่ พรหมลิขิตอะค่ะ พรหมลิขิตมันทำให้เราได้มาเจอกับน้อง แล้วเผอิญแล้วมันก็ลิขิตมากกว่านั้นอีกคือได้ในราคา 60 บาทรวมส่งคือแบบถูกมาก น่ารักจริงนะ มันเป็นแบบ ดูดิ น่ารักอะน่ารักมาก กดไฟ ที่จริงเรามีเวอร์เซลฟี่ของ digipack ด้วยนะ แต่ว่าเราเอาไปใส่ frame การ์ดไว้ไหนเราไม่รู้ <laughs> แล้วก็รอเวอร์ อันนี้เป็น Young Star ใช่ไหมคะ แล้วก็ New School อันนี้เป็น New School หรือ Young Star ไม่แน่ใจ แต่ขาดอีกหนึ่งใบ เดี๋ยวต้องเก็บให้ครบบัม นี้ จบไปกับของ NCT นะคะ ต่อไปเรามาต่อที่ไฮไลท์ของวันนี้กันดีกว่า นั่นก็คือพัสดุ อัลบั้มของ NMIXX คือทุกคนอาจจะขัดใจที่เราใช้กรรไกร <laughs> ในการตัด ในการแบบแงะพัสดุนิดนึงนะคะ แต่พอดีแบบเราหาคัตเตอร์ไม่เจออะขอโทษนะ ถ้ามันแบบขัดใจใครเนาะ โอเค แพ็คมาดีมาก โอเค จากที่เราอะค่ะ เคยลงคลิปแกะอัลบั้มเปล่าของ NMIXX ไปเมื่อประมาณ 2 เดือน 3 เดือนที่แล้ว ปัจจุบันก็คือ น้อง comeback ใหม่นะคะ comeback ล่าสุดเป็น ชื่อจืดๆที่ขึ้นให้ตรงนี้เลย
Entwurf.
ไม่สามารถอ่านชื่อแบบถูกต้อง correctly ได้จริงๆ อ่านยากมาก อัลบั้มนะคะ เป็น second single album ของเด็กๆ NMIXX เดี๋ยวหลายๆคนจะแบบหลอกเข้ามาให้ฉันมาดูการ์ดจินนี่แล้วไม่มีการ์ดจินนี่หรือเปล่า มีค่ะทุกคนมี คือซื้อแล้วแต่ว่าตอนแกะ การ์ดอะ มันเป็นช่วง final คืออยากได้จินนี่มาก แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เราจะใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> นี่จ้าจินนี่จ้าจินนี่ลูกรักมัมมี่ ไม่รู้ว่าน้องจะมาหรือเปล่า แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แกะแบบอัลบั้มแบบไม่แกะซีล เราก็ไม่รู้เลยว่าเรามีดวงสมพงษ์กับใครไง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะซีลกันนะคะ ความยากลำบากของการไม่มีคัตเตอร์คือมันแกะยากมาก เราไม่รู้ว่าน้องจะอยู่หน้าไหน การ์ดอะ แป๊บนึงนะ อยู่หน้านี้หมดเลยใช่ไหม โอ้อยู่หน้านี้หมดเลย เดี๋ยวเราขอออกกันนะคะ รีวิวซีดีก่อน เป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นชื่ออัลบั้มตรงกลางเนาะ สวยอะสีสวยมาก สีแบบโคตร vivid อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ ใครที่กำลังโดนเด็กๆตกก็ไปติดตาม support เด็กๆกันได้นะคะ อันนี้ สีอัลบั้มสวยมาก เนื้อแบบนิตยสารเลย แบบนี้ สวยจริง อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ simple เนาะ แล้วก็จะมี เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ขอปิดการ์ดไว้ก่อน เป็น lyrics อัลบั้มนี้จะมีทั้งหมด มี2 track คือเพลง Dies กับ Your Rainbow เพราะทั้งสองเพลง ต้องไปตามนะทุกคน จริงๆ อยากให้ทุกคนไปติดตามเด็กๆนะคะ ส่วนอันนี้อันสุดท้าย เดี๋ยวก่อนนะ มาดูกันว่าเป็นใคร ชื่ออยู่ตรงเนี้ย โอ๊ยไม่มีชื่อเหรอ อ่ะหนึ่งสองสาม พี่แฮวอนน่ารักมาก โอเค that's it น่ารักจริง ทุกคนคือเราเนี่ย เพิ่งบอกไปเองว่าแบบ season greeting ปีนี้อาจจะไม่ซื้อ เพราะว่าแบบไม่มีตังค์หรือถ้าซื้อจริงๆก็จะซื้อแค่ไดอารี่เพราะว่าจะจดไดอารี่ แต่พอมันลงรีวิวเท่านั้นแหละ เออ ฉันจะเป็นบ้าค่ะ ฉันกรี๊ดนานมากเลย ฉันนั่งเรียนอยู่แล้วแบบ noti เด้งขึ้นมาแล้วก็คือแบบหวีดกับเพื่อนทันทีว่ามึงมันหล่อมาก แล้วเพื่อนก็ไม่ได้ห้ามแต่อย่างไรเพื่อนก็บอกว่ามึง1 ปีมี1 ครั้งต้องจัดแล้ว แก ทำไมนะทำไมกิเลสมันชอบมาในเวลาที่แบบว่าไม่ซื้อ ไม่ซื้ออะไรล่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วไง